ไปไปผม ไป ไปผม
อ่านักศึกษาวันนี้อาจารย์จะให้นักศึกษาออกมาทำแบบฝึกหัดที่อาจารย์ให้ทำวันนี้นะครับ ในสองทำไมถึงเล่นเกมเลยครับอาจารย์
เอามันก็เรื่องของผมเกี่ยวอะไรกับชีวิตผม
ถ้าอย่างนั้นออกมาทำข้อหนึ่งให้อาจารย์เดี๋ยวนี้เลย
ผมทำไม่ได้หรอกอาจารย์ผมไม่ได้เรียนไม่ตั้งใจฟัง
แต่อาจารย์เพิ่งสอนไปเมื่อวานเองนะ
ก็ผมบอกว่าผมทำไม่ได้ไงผมไม่เรียนมาแล้ว
ที่สุดไม่อาจฝืนต้องยอมกลืนน้ำลายตัวเองพ่ายแพ้ให้เธอคนเก่งน้ำตาละลายใจฉันไอ้คำว่าเธอรักที่เคยบอกแล้วก็ทิ้งกันแต่ฉันก็ยังเชื่อมัน
นานเนาะ ตั้งแต่สอนมันเล่นกับพวกกูนี่ตอนนั้นนี่โคตรสนุกอ่ะ ตอนนี้โอ้สอนมันหายไปไหนไม่รู้อ่ะ เนาะ
จริง เมื่อก่อนนี่โอ้โห มีมันนี่
สนุกเนาะ
เหมือนกับโอ้โห
โอ้
มีตัวตึงเพิ่มอีกคนนะโอ้โหโคตรมันเลย
ใช่ แต่ตอนนี้ไอ้สอนมันไม่รู้ว่ามันหายไปไหนสัก หลายวันแล้วนะ
ใช่
เนาะ
ช่วงนี้มันไม่เหมือนเดิมอะ
เนาะ
เอาไว้ว่างๆไปเยี่ยมมันกันดูไหม
เออเนาะไป
ไป
ไป
กูบอกว่า money in the bank บ bang บ bang but Alexander Wang ต้องชุบพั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 บเพสัตและทุกๆ
อ่ะสอนมาก็ดีละ เดี๋ยววันเสาร์ที่นี่มันต้องไปไหนเนอะเพื่อช่วยแม่ขายของที่บ้านนี่ช่วงนี้เศรษฐกิจกับมันจะดีนะ ขายของได้วันนี้ตังค์ก็น้อยเดียว
โอ้ไม่ได้แล้วแม่ผมขอตังค์สักร้อยแล้วจะไปแอลหาเพื่อนนี่
บ่ได้บ่ได้
บอบอ
เศรษฐกิจกับบ่ดีเนี่ยจะเอาตังค์ไปไหนแต่ว่า
ขอได้
บ่ได้บ่ได้
ขอตังค์มา
สอนบ่ดีอะจะนี่นะ สอนบ่ดีอะจะนี่นะ
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง
หายสอนเนาะ
เหนื่อยนะ
เมาแล้วพวกกูเมาแล้ว โดนเข้าไปสามหลุมกูเมาแล้วถึงไม่มีเลียวแต่กูมีสมุนไพร กินจังเย้ายวนหอมชื่นใจ สูดเข้าไปให้เต็ม
เฮ้ยไอ้สอน
ทำ
ไอ้เชี่ยมึงทำอะไรเนี่ยฮะสอน
โอ้ย
โอ้ยสัตว์มึงเล่นทำไมเนี่ยโอ้
เฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้เป็นงี้นะ
เรื่องกูไอ้สัตว์ชีวิตกู
พอพอพอไอ้สัตว์
พอพอมันไม่
พอพอไอ้สอนไอ้สัตว์มึงโน่ไอ้เชี่ย
ได้ผลเสียนะเว้ย
เร็วเร็วเก็บไว้
ดีเลย
มึงไปไกลกูเลยมึงไปเลยสัตว์กูตัดเพื่อนของพวกมึงแล้วกูไปเลย
โน่ไอ้สัตว์
ไม่สนเว้ยชีวิตกูสัตว์กูเลือกเองทางของกูพวกมึงไปเลยไปไกล
พอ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 
ไม่ต้องมายุ่งกับกู
พอ
ไป มึงไปเลย เชี่ย
นี่ ไปไม่ช่างเถอะ
รู้ไหมว่าเธอน่ารักตอนเมาทารารัดเบาเบา
กินยาชัดๆแก เด็กพวกนี้นี่โทรแจ้งตำรวจเลยไม่ไหวละ
ฮัลโหลค่ะคุณตำรวจมีเด็กเล่นยาค่ะ
ฮัลโหลครับ อ๋อรับแจ้งมีคนเสพยาเสพติดใช่ไหมครับ
ที่บ้านป่าตึง แค่นี้ใช่ไหม คุณตำรวจรีบมานะคะ
อ๋อบ้านป่าตึงอำเภอเวียงแก่น จังหวัดเชียงรายใช่ไหมครับอีก ประมาณสักสามสิบนาทีนะครับเดี๋ยวผม กับผู้ช่วยจะไป ลงพื้นที่ครับผม พี่อยู่ไหนครับเฮ้ย
ไปไปผม ไป ไปผม
ทำไร
เนี่ยหลักฐานคาตาเลยเนี่ย
เพื่อนผมมีเยอะแยะทำไมไม่ไปเอา
แล้วเราทำอะไรฮะ
ไปผม
ไม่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 ครับ
ขออนุญาตครับอาจารย์ อาจารย์ครับตอนนี้ผมกลับตัวกลับใจผมจะกลับมาเรียนเหมือนเดิมครับ
ครับก็ไปนั่งเรียนกับเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนเธอกำลังเรียนอยู่พอดีเลย
ครับผมครับอาจารย์ ขอบคุณพวกมึงมากนะที่ช่วยเตือนสติกูตลอดเวลาตอนนี้กูได้รับการบำบัดกูได้เลิกยาแล้ว
ไม่เป็นไรสอนดีแล้วที่นายกลับใจได้ ตอนนั้นนายติดที่พวกกูโคตรห่วงเลยนะดีแล้วที่มึงกลับใจได้
ต้องต้องขอบคุณพวกมึงที่อยู่เคียงข้างกูโดยตลอดต่อไปนี้กูรู้แล้วว่าเพื่อนสำคัญที่สุด